สวัสดีครับ พี่หม่อมถนัดลาบนะครับผมมุกดาหารบ้านเรานะครับ เปิดอยู่สมุทรปราการนะครับผมวันนี้ทำก้อยนะครับผมก้อยเลือดเอาครับผม แซ่บ ชูรสนิดหน่อยครับผมพริกนิดหน่อยนะครับผมข้าวคั่วหน่อยนึงนะครับผมเอาชูรสเติมอีกครับผมน้ำปลานิดหน่อยนะครับผม เน้นดีนะครับดีแท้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 สุดๆเลยนะครับผมแท้ๆนะครับผมแท้จะไม่เคย <laughs> ผักนิดหน่อยครับผม หอมนะ
ไม่ใส่ครับโหระพาไอ้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใส่ เอาอะไรอีก เลือดครับเลือดจะลืมไม่ได้เลยครับ เว้ยไปโอ้ยสุดยอดแล้วครับผม แซ่บนะครับผมจากบ้านเรา เนื้อแท้ๆครับผมเพิ่งไปฆ่ามาเมื่อสองวันที่แล้ว นี่ครับผมเริ่มสดเลยครับผม สดแน่นอนลาบมุกดาหารบ้านเรา สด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 มากๆสดกว่านี้ไม่มีแล้วสดกว่านี้ก็พ่อค้าแล้วจ้า พิมพ์อยู่โอเคครับผมใส่ทุกครับ รับก็ให้นะครับผม ถูกและสดและอร่อยที่สุดในสมุทรปราการนะครับผม ลาบมุกดาหารบ้านเรานะครับ ใช่ได้ครับผมเจอกันครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ